อิ่มแล้วขอพักผ่อน ทำความสะอาดร่างกาย วันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้ ขอนอนใกล้ๆก็พอ เป็นไง ทำความสะอาดร่างกายเหมือนอาบน้ำอะ เป็นไงชีวิตของไก่ กินแล้วก็นอนเฝ้าคน อยู่ไหนอยู่ด้วยนะนุชนะ นุชเราขออยู่ด้วย เรารักนุชมาก นุชอย่าต้มเรานะนุช เป็นยังไง ไอ้สองเสือ ฝนตกไปไหนไม่ได้ มานอนเฝ้า โอ้ เป็นไง ความสุขของไก่ ในวันที่ฝนตก ไง ความสุขของไก่ในวันที่ฝนตก มีความสุขกันไป ไก่น้อย